เราจะมาเล่นเวสวอลเฮ้ยไม่ใช่นะครับ ขออภัยครับ วันนี้กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map กันนะครับ map อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ทราบนะเพราะผมไม่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ คงจะอ่านได้แต่ภาษาไทยนะครับ ก็ภาษาอังกฤษก็ได้มั่งนะครับ ได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ เราก็จะเข้าเซิร์ฟกันเลยนะ เข้ามากันแล้ว มีดัปเปอร์เหรอ โอ้ โอ้ เออ เกือบตาย เออ มันคืออะไร มันคืออะไร มีดอะยายมีด เมื่อกี้มันคืออะไรครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เออ วันนี้ผมก็เสียใจอยู่ครับ คงจะ เออนิดหน่อยนะ ไม่แคสเองนะครับ โอ้เดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะน่าจะแคสผมมาแคสตอนนี้เลยดีกว่า คือดัปเปอร์ เลเวล 2โอ้ดัปเปอร์เว้ย เลเวล 1เดี๋ยวปรับนี้เปิดเลย เดินไปไม่ได้อะ ไม่ได้กดคลิปนะ ผมไม่ได้กดครับ เมื่อกี้ผมแค่ปรับอะไรนิดหน่อยนะ ที่ผมไม่ได้กดคลิปเลยนะ มันเดินไปไม่ได้นะครับ ดูครับ คนดูผมเปิด F5 ให้ดูเลยก็ได้ ผม กด ดูครับ ดูครับ ดูครับดูครับเดินไม่ได้เลยนะครับ ทำมาดีมากเลยครับแมปอะ เขาไม่ให้เราตกไปเลยนะ บล็อกก็ทุบได้ไหม เพราะผมว่าก็น่าจะทุบได้นะ อาจจะทุบได้ ถ้าเล่นเบสบอลแบบนี้เกินนะก็จะไม่ได้นะ เพราะผมไม่เล่นแล้ว อยู่วัดครับอุ้ยกดผิดเองค่ะ นะ กดผิดนะครับกดผิดขอกล่องนี่ก่อน เดี๋ยวครับเครื่องผมรับไม่ไหว น่าจะซื้อเครื่องใหม่ อะไรเนี่ย YouTube and เขา channel เขานะครับก็ใครอยากดูก็ไปกดติดตามเขาได้เลยนะ ขออ่าน อะไรเนี่ย สามเหรอ เลเวล 1 โอ้โห แม่งตายอีกแล้ว ตายจนได้ เข้าไปข้างหน้าอีกมันคืออะไรเนาะ อยากรู้ ข้างหน้าอีกไหม มีอีกไหมเนี่ย ไม่มีแล้วเหรอ แบบเนี้ย โอ้โห อะไรวะ เรามาเล่นเลเวล 4 กันบ้าง ด่านนี้ขอบายดีกว่า นี่ก็ไปเนี่ย ตาย โอ้ย เป็นฝูง โอ้ย เยอะ โอ้ เราเล่นเลเวล 3 ลองดูสิครับ ว่าเราจะเป็นยังไง ไง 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 เป็นไง ตีไม่ โอ้ สองอยู่นี่ใช่ไหม โอ้ ใช่ด้วย เฮ้ย หลบ หลบ โอ้ เออ ตายอีกแล้ว ไอ้หัวกูวะ โอ้ย โอ้ย ค้างว่ะ ค้าง หาไว้ค้างแต่แค่เป็นอย่างนี้ คลิปนี้กี่นาทีครับพี่ ไม่รู้นะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ นะครับ แค่มาเล่นนะ ไม่ได้อันนี้อะไรมากนะครับ นี่เลเวล 1 นะ เลเวล 1 น่าจะง่ายสุดแล้วอะ ไม่ต้อง ตกลงไป อะไรอะ ต้องให้หล่นมาก่อน แล้วไปอะไร เดี๋ยวหน่อยนะ อันเดียว โอ้ my god เรามาเล่นเลเวล 2 ก่อน เลเวล 2 แม่งโคตรยากเลย เออ เลเวล 4 เกรียนดีไหมเนี่ย เกรียนดีไหมเนี่ย เกรียนดีไหมวะ เกรียนแม่งเลยเหี้ย เกรียนดีกว่า ไปไปไป มันดูดิ เป็นไรใช่ไหม เฮ้ย เห็นอันนั้นด้วย อ้าวค้างว่ะ ค้างครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหค้างฮะ ของใครที่ค้างครับเครื่องผมมันกากครับ น่าจะมีตังค์ไปซื้อ ของ เฮ้ย เฮ้ย ถึงยังวะเนี่ย ก็มาเกลียน เขายังไม่ได้ ตายแล้ว ก็เราไม่หมดนะผมแค่นี้แหละ ท่านไม่อยาก เกิด ใครชอบกดไลค์กด ติดตามกันด้วยครับ